กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ เอ่อ วันนี้ผมจะมาทำคลิป เอ่อ เรียกว่าไงดีล่ะ เอาเป็น Red Note แล้วกัน ผมจะไปวิ่งมาราธอนที่บุรี บุรีรัมย์ ชื่องานเต็มๆเขาก็ประมาณว่า บุรีรัมย์ Night Run พรีเซนเต็ด บาย เอ่อ เครื่องดื่มตราช้าง อ่ะ เห็นไหม เป๊ะ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว อันนี้ ก็ปีนี้มัน มันพิเศษตรงที่ว่าเขาเป็นปีแรกที่เขาจัดวิ่งตอนกลางคืนนะครับ แล้วด้วยตอนแรกผมกะจะทำเป็น Red Note ที่ว่าไปถึงงานแล้วจะถ่ายเลย แต่ก็ด้วยความผิดพลาด เอ่อ งานเลื่อนมั่งเพราะติดโควิด แล้วก็ที่บ้านไม่ได้มาด้วย เลยต้องเดินทางคนเดียวก็เลยจะเปลี่ยนเป็นว่าแบก แบกเป้วิ่งแล้วกัน จะแนะนำเพื่อนๆว่าการมาวิ่งคนเดียวมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร มาราธอนมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร ทุกคนก็สามารถไปได้หมดฮะ เอ่อ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสามทุ่ม สามทุ่มสิบนะฮะ รถผมออกประมาณสามทุ่มสี่สิบ ก็เดี๋ยวรถมาเราเจอกันอีกที ช่วงนี้ก็รอรถไปก่อน ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ทำคลิปแรก ตอนแรกว่ากะจะเขียนแต่ด้วยพิมพ์เยอะ ขี้เกียจพิมพ์ว่างั้นเถอะ แล้วพิมพ์ไปก็ไม่รู้กลัวคนอ่านจะไม่สนุก มันยาวไปอะไรไปเหมือนตอนที่ผมทำเรดโน้ตบางแสน ซึ่งตอนนั้น <laughs> ก็ดีเลทไป เดี๋ยวค่อยไปแก้ตัวปีหน้าแล้วกัน ปีนี้ก็ถามว่าเต็มที่ไหมถามบอกเลยว่าลุ้นเอา เพราะว่าเวลาซ้อมไม่ค่อยถามว่ามีไหมมันมีแหละ แต่ว่าหาจังหวะลงไม่ค่อยได้ ก็เลยอะเสี่ยงดวง เดี๋ยวรถมาเจอกัน เอ่อ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งนะครับ เรามาถึงที่สนามช้าง International เอ่อ จุดสตาร์ทของงานแล้ว คือตอนแรกเนี่ย นั่งรถทัวร์มาไปลงที่สถานีขนส่ง แล้วเขาก็จะมีรถสองแถวคอยรับส่ง ซึ่ง ซึ่งรอบแรกเนี่ยมันจะประมาณหกโมง หกโมงเช้า แล้วพอมาถึงขนส่งก็ผมถึงสองขนส่งประมาณตีห้า ตีห้า ประมาณตีห้าครึ่งมั้ง นั่งรอสองแถวที่งานเขาเตรียมไว้ให้ ถึงหกโมง หกโมงแล้วก็สองแถวมาส่งที่สนาม เอ่อ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สนามบอลของเขานะครับ แล้วตอนนี้เหมือนว่ามาคันแรกแล้วคนขับก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้ว่าจอดตรงไหนอะไรยังไง ก็เลยนั่งงงกันอยู่สักพักหนึ่งถามพวกเพื่อนๆที่นั่งมาด้วยกันก็ แต่ตอนนี้เขาก็เดินแยกกันไปแล้ว ผมก็กำลังจะไปจุดกลางเต็นท์นะฮะ นี่ครับ ข้างหลังเราจะเป็นสนามช้าง International Circuit เดี๋ยวขอเดินสำรวจหาจุดกลางเต็นท์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่เออ ตอนนี้เวลา เก้าโมงฮะ คือผมเมื่อกี้เดินไปหาจุดกลางเต็นท์เจอแล้ว ทีนี้ก็จะเดินสำรวจงาน เอ็กโป แต่ว่าดูเหมือน <laughs> เราจะมาเช้าไปจนไม่มีใครมาเลย แล้วก็ แต่ว่าทีมงานเขาก็เริ่มมีขนคงขนของกันแล้วนะฮะ ตอนนั้น คือเมื่อกี้ผม อ่า เอาของเก็บเสร็จแล้วแหละ ก็เลยออกพยายามจะเดินออกมาสำรวจ ว่ามีอะไรตรงไหนบ้าง เวลาถึงเวลาจริงจะได้ไม่ต้องเดินหาเสียเวลา เพราะตอนนี้เราก็ยังพอมีเวลาอยู่ จะเดินออกมากดตังค์ไว้แหละ จากก็จากจุดกลางเต็นท์ถึงสนามช้างอารีนานี่นะฮะ เขาก็จะมีรถสองแถวบริการอยู่ เราสามารถใช้ได้ ผมแนะนำเพื่อนๆนะ แต่ว่าจากจุดลงรถมาเดินมาเซเว่นก็ไกลอยู่ ก็เมื่อกี้เดินไปเซเว่นตรงปั๊มปตท.ข้างหลังนู้น ไกลเอาเรื่องเหมือนกัน แต่ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากมายก็เดินเรื่อยๆ หรือว่าเดินชมวิวชมงานไป นี่นะฮะ จุด finish กับจุดสตาร์ทของ ยี่สิบเอ็ดกับสี่สิบสองโล เดี๋ยวขอไปซื้อของกินก่อนแล้วกัน หิวกาแฟ เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดสนามเขาชื่อไอไอโมบายสเตเดียมนะ ของบุรีรัมย์ คนก็เริ่มมาถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวไงเดี๋ยวถึงจุดรถสองแถว เดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนๆอีกที ขอไปซื้อกาแฟเซเว่นก่อน ดูเหมือนว่าเมื่อกี้เดินเข้ามาเขาจะมีตลาดนัดเล็กๆ ให้พวกค้าแม่ค้าขายกันด้วยนะ แล้วก็ข้างหลังนี้จะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เขาจะจำลองปราสาทพนมรุ้งไว้ แต่แดดร้อนเครียดเดิน เดินเข้ามาก็มีขายของนิดๆหน่อยๆพ่อค้ายังแม่ค้ายังไม่ค่อยมากัน เดี๋ยวลองอะไร มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่ เออ ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่สองแถวเขาจะส่งจอดส่งรับแล้วนะครับ จะเดินมาข้างหลังของสนามบอลนะฮะ เขาก็จะมีสองแถว เดี๋ยวก่อนนะ กับกล้องไหนวะ ช่างมันเถอะ เขาก็จะมีรถสองแถว รอรับส่งให้เราเข้าไปจุดสตาร์ท เพราะว่าจุดสตาร์ทเนี่ย จะอยู่ในสนามแข่งรถ แล้วก็พวกงานจุด finish จะอยู่ตรงสนามบอล นี่ อันนี้รถที่เพิ่งมาจากข้างใน น่าจะเป็นผ่านจุดกางเต็นท์ เดี๋ยวเราจะไปลงจุดกางเต็นท์กัน อ่าฮะ จากรถก็เดินมาไกลพอสมควรละ จะได้กาแฟละก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจอกันจุดกางเต็นท์นี่นะครับบนรถสองแถวก็จะมีพนักงานบริการช่วยคอยช่วยเหลือตอบคำถามเราด้วยครับ ไม่ต้องกลัวฮะ มางานนี้ นี่ถึงแล้วสนามแข่งรถ เราจะเริ่มสตาร์ทแถวๆนี้แหละ จุดกางเต็นท์ของเราก็น่าจะอยู่เลยไปหน่อย โอเคอันนี้จะบรรยากาศทางกางเต็นท์นะครับ จากที่เดินเข้ามาเมื่อกี้ก็จะมีเจ้าจุดเจ้าหน้าที่อยู่หลัง หลังป้ายห้องน้ำแล้วก็ ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนี้ ซึ่งไม่ไกลกับเต็นท์เท่าไหร่ แล้วก็จุดอาบน้ำจะอยู่ประมาณตรงนู้น ก็พอเดินไปได้ครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ สะดวกสบายอยู่อะถ้าใครจะมา กางเต็นท์ในงานนี้ก็ถือว่าโอเค เพราะว่า ห้องน้ำสะอาดใช้ได้ จุดอาบน้ำก็น้ำแรงอยู่ แต่ว่า กลางวันจะร้อนนิดนึง ดูแดดเลยครับ ผมว่าน่าถ้าเป็นช่วงเวลาเก่า บรรยากาศน่าจะโอเคอยู่ แต่เพราะว่าเขาเลื่อนมา แดดเลยร้อน นี้ก็จะเป็น พวกที่มาวิ่งงาน นั่งตากพัดลมนอนเอาแรงกันอยู่ ตอนแรกผมก็ว่าจะนอนแหละแต่นอนไม่ได้ ร้อน โอเค เดี๋ยวอีกสักพักจะไปเดินเล่นในงานเอ็กโปดู โอเค เดี๋ยวเจอกัน